3 เดือนผู้ชายคนนี้กลับมาทั้งๆที่แบบทะเลาะกันแบบโอ้โหจะเป็นจะตายเลยนะครูแหม่มก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่า ได้ทำสิ่งที่ครูแหม่มบอกหรือเปล่าเขาบอกทำทุกคืนทำยังไงนะคะเมื่อคู่ชีวิต เป็น Toxic Relationship นะคะ Toxic Relationship ก็คือคู่ชีวิตที่ทำให้คุณเนี่ยไม่มีความสุขเลยอยู่ด้วยมันมีแต่ความทุกข์นะคะใครกำลังเจอเรื่องนี้อยู่นะคะรู้สึกว่าชีวิตคู่ตอนนี้ไม่มีความสุขเลยเจอหน้ากันตื่นมาก็แบบเครียดใส่กันเลยนะคะเวลาที่เราอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งนานๆแล้วเนี่ย เรามักจะเจอ toxic อย่าว่าแต่คู่สามีเลยอาจจะเป็นเพื่อนแบบพอเรารู้จักกันนานๆนิสัยที่แบบเป็นนิสัยเฉพาะตัวของเขาเขาก็เริ่มที่จะกล้าที่จะแสดงออกกับเราสิ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบใจแต่วันนี้นะคะคุณก็จะมาพูดถึง ชีวิตคู่ก่อนนะคะ หลายคู่อยู่ด้วยกันนานๆแล้วไม่มีความสุขนะคะถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไงดีจะเอาวิธีแก้มานะคะวิธีแก้นี้นะคะมาจากดร.โจเซฟเมอร์ฟี่นะคะซึ่งดร.โจเซฟเมอร์ฟี่เนี่ยเป็นครูนะคะที่สอนในเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึกนะคะแก้ปัญหาต่างๆไม่ใช่เฉพาะชีวิตคู่อย่างเดียวที่สามารถใช้พลังจิตใต้สำนึกแก้ได้นะทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องเลยสามารถใช้ได้ดร.โจเซฟเมอร์ฟี่บอกว่า มันมีกฎอยู่หนึ่งกฎซึ่งกฎเนี้ยเขาเรียกว่ากฎแห่งความปรองดองในชีวิตสมรสการแต่งงานเนี่ยมันคือความศักดิ์สิทธิ์การแต่งงานของเราทุกๆคนเนี่ยมันคือความศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยมันประกอบไปด้วยความรักความเข้าใจกันของคนสองคนที่มาใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขครูแหม่มก็ได้อ่านนะคะได้อ่านหนังสือแล้วก็ได้ดูคลิปของอับราฮัมฮิกส์นะคะซึ่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ยเป็นครูผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเนาะ ซึ่งอับราฮัมฮิกส์เนี่ยจะคล้ายๆกับเป็นร่างทรงนะคะเพราะว่าสิ่งที่อับราฮัมฮิกส์พูดเนี่ยจะมาจากกลุ่มนะคะจิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยที่ส่งผ่านเข้ามาจริงๆแล้วคนที่เป็นคนพูดคือเอสเตอร์ฮิกแต่เอสเตอร์ฮิกเนี่ยเหมือนกับเป็นตัวแทนนะคะของอับราฮัมคือกลุ่มจิตวิญญาณที่ส่งความรู้ผ่านเข้ามาให้เอสเตอร์ฮิกเป็นคนบอกนะคะซึ่งเขาบอกว่า ความรักนะคะอารมณ์ของความรักเนี่ยมันเป็นอารมณ์ระดับสูงคนเราเวลาที่มีความรักเนี่ยเราจะทำได้ทุกอย่างอย่างเช่น เวลาที่คุณมีลูกใช่ไหมคะ ความรักมันไม่ได้จำกัดเฉพาะสามีภรรยาหรือว่าคู่รักนะคะเวลาที่คุณมีลูกเนี่ยคุณก็จะทำทุกอย่างได้เพื่อลูกสามารถให้ทุกอย่างแล้วเราก็รักลูกของเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเวลาที่คุณมีความรักใหม่ๆ ตอนเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยคุณก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักเช่นเดียวกันแต่ทำยังไงเวลาที่เราอยู่กันมาแบบ นานแล้วไอ้ความรักเนี่ยมันเริ่มจืดจางมันเริ่มจะกลายเป็นพิษ ห <laughs> รือเรียกว่า toxic เนาะกลายเป็นพิษหรือว่าอยู่ด้วยกันมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเครียดนะคะจะแก้ยังไงก่อนอื่นนะคะครูแหม่มขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งภรรยาเนี่ยอยู่กับสามีด้วยความกลัวกลัวอะไรกลัวจะถูกทอดทิ้ง แล้วเขากลัวแบบระดับจิตใต้สำนึกเลย กลัวมาก กลัวว่าสามีจะทิ้งตัวเองไป ความกลัวเนี่ยที่ผู้หญิงคนนี้ภรรยาเนี่ยรู้สึกเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดหรือว่าส่งไปถึงสามีได้ สามีรับรู้ถึงอันเนี้ยความกลัวของภรรยาอยู่มาวันหนึ่งสามีมาพูดกับภรรยาว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าภรรยาเนี่ยไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่อีกแล้ว อยากให้เขาไปจากที่นี่แล้วสามีก็ฝันเห็นหน้าภรรยาเนี่ยมาบอกว่าให้เธอเนี่ยออกไปจากบ้านฉันซะ ภรรยาได้ยินแบบนี้รู้สึกตกใจมาก ก็เลยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วตัวภรรยาเองเนี่ย รู้สึกหวาดกลัว รู้สึกกังวล กลัวสามีจะทอดทิ้ง แล้วสามีเข้าใจความรู้สึกของภรรยา และภรรยาก็คุยกับสามีว่าจะปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะจะไม่ให้มีเรื่องแบบนี้ วิธีการที่ควรจะบอกอันนี้นะคะ ก็คุณที่กำลังมี Toxic Relationship หรือว่ากำลังมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่อยู่ สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เป็นวิธีของดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ ซึ่งสอนในเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึกในการแก้ปัญหาทุกเรื่องนะคะ ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังวิธีการแก้ ให้คุณลองถามตัวเองก่อนว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับสามี ก่อนที่คุณจะบอกว่าคุณมีปัญหา toxic คุณมีความเครียด คุณไม่มีความสุข ลึกๆแล้วคุณรู้สึกยังไงกับสามี เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราทุกคนเป็นกระจกสะท้อนคนที่เราเจอณช่วงเวลานั้น ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาไหน ช่วงเวลาปัจจุบันนั่นแหละ สมมติว่าปัจจุบันเนี้ย คุณมีความรู้สึกเครียด ความรู้สึกเครียดของคุณน่ะ มันก็เป็นตัวสะท้อน ความเครียดของคุณ มันก็จะไปสะท้อนกับคนที่คุณเจอ ซึ่งคนที่คุณเจอเนี่ยเขาก็เครียดเหมือนกัน มันก็คือเหมือนกับเราคุณลองจินตนาการว่าคุณไปยืนส่องกระจก คุณเห็นตัวเองเป็นยังไงอ่ะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันเป็นแบบเดียวกันเลยกับสิ่งที่คุณเห็น ในช่วงเวลานั้นนะ ลองกลับมาดูที่ตัวเองว่าคุณรู้สึกยังไงกับสามีก่อนอันดับแรก เราคือกระจกสะท้อนของคนที่เราเจอ ถึงแม้จะไม่ใช่ 100% แต่มันมีบางแง่มุมนะคะ บางแง่มุมที่มันสะท้อนกัน เช่น สมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่พูดมากขี้บ่นจู้จี้ครับ ผู้ชายมักจะชอบบอกว่าผู้หญิงจู้จี้ขี้บ่น ผู้ชายมักจะพูดแบบเนี้ยภรรยาขี้บ่นจังเลย บ่นนู่นบ่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พออยู่ไปอยู่มาสามีก็กลายเป็นคนขี้บ่นเหมือนกัน อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเวลาที่เราอันนี้มันจะมีเนื้อหาจากหนังสือของดร.เวนไดเออร์เนาะเกี่ยวกับการพูดถึงคนอื่น การวิจารณ์การพูดกันว่าคนอื่นเนี่ย เราวิจารณ์เขาว่าเขาเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นแบบนั้น เพราะเวลาที่เราวิจารณ์คนอื่นเนี่ย เราจะมองเห็นแต่ข้อด้อยข้อบกพร่องของคนอื่น เหมือนอย่างเนี้ย คุณก็จะมองเห็นแต่ข้อด้อยของสามี เขาไม่ดีอย่างงู้น เขาไม่ดีอย่างนั้น เขาชอบขี้บ่น เขาชอบว่า เขาทำให้ฉันไม่มีความสุข สุดท้ายแล้วตัวคุณเองอ่ะ ก็เป็นคนที่ทำให้เขาไม่มีความสุขเหมือนกัน คุณลองคิดกันกับกันสิ ถ้าเขาเป็น toxic ให้กับคุณ ตอนนี้คุณคิดแบบนี้ถูกไหมคะ เขาก็คิดเหมือนกันว่าคุณเนี่ยเป็น toxic ให้กับเขา เขาก็มีความเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ย toxic เจอ toxic คุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น วิธีแก้นะคะ ต้องกลับไปดูปัญหาของตัวเองก่อน ว่าตอนนี้ปัญหาของคุณกับสามีเนี่ยมันคืออะไร ลองดูว่า อะไรที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ไม่มีความสุขอยู่ตอนเนี้ยนะคะ มันมีเรื่องอะไรบ้าง มันอาจจะเป็นการแบบโต้เถียงกันนะคะ แบบไม่มีใครยอมกันเลย พอสามีพูดคุณก็พูด หรือต่างคนก็ต่างแบบ พอเจอหน้ากันก็แบบไม่อยากเจอไม่อยากคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้แบบ ยิ่งสถานการณ์ก็จะยิ่งแบบเลวร้ายลงทุกวัน ต่างคนก็ต่างไม่ยอมลงรอยกันไม่ยอมกันน่ะ แรงมาก็แรงกลับ มันก็จะไม่มีความสุข แต่ถ้าคุณอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ คืออยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม มีความสุขเหมือนเดิม ให้เอาวิธีนี้ไปใช้ แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้อยากแต่อยากเลิก ก็ไม่ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ไม่ได้อยากแบบไปต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ใช้วิธีนี้นะคะ ข้อ1นะคะ ก่อนนอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า ผู้หญิงคนที่เป็นภรรยาเมื่อกี้ที่คุณแบบเล่าให้ฟังอ่ะ เขาใช้วิธีนี้เนาะ ก่อนนอนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการสร้างภาพ เห็นหน้าของสามีที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข ร่ำรวยประสบความสำเร็จ เขามองเห็นภาพสามีแบบนี้ในจินตนาการของเขาก่อนนอนเนาะ มองเห็นสามียิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขอิ่มเอมนะคะ และ เขาก็ส่งความรักข้อที่2นะคะ เขาจะส่งความรักความปรารถนาดีไปให้กับสามี คุณก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ไม่ได้เฉพาะแต่กับสามีนะ กับทุกคน ใครก็ได้ที่คุณสมมติว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่กับกำลังโกรธกันนะคะ มีปัญหากันอยู่ คุณใช้วิธีนี้แหละ มองเห็นภาพเขาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาหาคุณเนี่ย เดินเข้ามาหาคุณแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเป็นสามีคุณอาจจะจินตนาการมองเห็นว่าเขาเดินเข้ามาหอมแก้มคุณ หรือเข้ามากอดคุณ วิธีนี้คือคุณแหม่มเคยสอนคนที่รู้จัก เขามีปัญหาแบบขั้นรุนแรงเลยนะ แบบเลิกกันเลยนะ ด่ากันแล้วก็เลิกกันเลย แล้วผู้ชายเนี่ยก็ไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง ภรรยาเนี่ยยังรักสามีอยู่ แต่สามีเนี่ยหมดใจแล้ว สามีไปมีผู้หญิงอีกคนนึง ซึ่งสามีก็บอกกับคุณแหม่มว่าเขา เกลียดภรรยา เขาไม่ชอบ เขาเกลียดอยากเลิก คือเขาพูดอย่างนี้กับเราเลย คือแบบไม่อยากแม้แต่จะเห็นหน้า แล้วผู้ชายเนี่ยก็ไปมีผู้หญิงใหม่แล้วด้วย ส่วนภรรยาเนี่ยก็ยังรักอยู่แต่ปากแข็งแบบเวลาทะเลาะกันก็คือจะสาดกันอะใส่ ทั้งๆที่ใจลึกๆก็รักเขาแต่ว่าด่ากันแบบไม่สนอะ เคยเป็นแบบนี้ไหม <laughs> ถ้าคุณเป็นแบบนี้แบบเฮ้ยเวลาด่ามันยอมไม่ได้เว้ยต้องด่าต้องแบบ เอาขุดถ้อยคำสมัยพระเจ้าเหาพระเจ้าไหนมาด่ากันโคตรเง่าอะไรเงี้ยด่าไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วลึกๆอ่ะอีกใจหนึ่งเรารักเขาถูกไหมคะพอเรารักเขาแล้วแต่ว่ากลัวเสียหน้าด่ามาด่ากลับมันไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยที่สามารถใช้ได้ผลที่คุณบอกเขาไปเนี่ย ก็คือบอกภรรยาเนี่ยบอกผู้หญิงคนนี้ว่าให้ทำแบบนี้เลยที่คุณแหม่มกำลังบอกตอนนี้นะคะก็คือ1ก่อนนอนเนี่ยให้นึกถึงภาพของสามีนะคะหรือเพื่อนหรืออะไรก็ได้ที่คุณกำลังมีปัญหาตอนนี้จินตนาการมองเห็นหน้าเขาว่าเขาเนี่ยเดินมาหาคุณแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเขาอาจจะเดินมาหอมคุณหรือว่าเดินมากอดคุณก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณนึกถึงภาพดีๆอ่ะอย่าไปนึกถึงภาพที่กำลังทะเลาะกันนะคะทุกวันนี้ที่คุณ ไปต่อไม่ได้แล้วแบบตื่นเช้ามาก็เจอแต่เรื่องแบบเนี้ยเพราะว่าคุณน่ะในใจคุณในหัวคุณในสมองคุณเนี่ยมันมีแต่ภาพทะเลาะกันมันมีแต่ภาพที่มันไม่มีความสุขนะคะเปลี่ยนใหม่อ่ะทีนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะที่แหม่มเล่าไปเมื่อกี้นี้ใครที่มาดูย้อนหลังนะคะอย่าลืมดูตั้งแต่ต้นนะเป็นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตคู่ที่ดีเลยล่ะบอกเลยนะคะมาจากดร.โจเซฟเมอร์ฟี่นะคะซึ่งเป็นคนที่สอนในเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึกนะทีนี้เขามองเห็นภาพสามีเนี่ยแล้วก็จินตนาการมองเห็นสามีเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาหาเขานะคะแล้วก็ข้อที่3นะคะ ให้คุณเนี่ยข้อที่2ให้คุณเนี่ยส่งความรักและความปรารถนาดีไปให้เขาส่งพลังงานดีๆพูดง่ายๆอย่าส่งความรู้สึกที่แบบเกลียดหรือว่าไม่ชอบส่งความรู้สึกดีๆออกไปว่าเราเนี่ยอาจจะพูดก็ได้แบบไม่รู้จะส่งไงก็อาจจะพูดก็ได้ว่า เรียกชื่อเขาก็ได้แล้วเราก็บอกว่าเราเนี่ยรักเขานะเราปรารถนาดีกับเขาเราปรารถนาที่จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขเหมือนเดิมนะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยพูดดีๆพูดแต่สิ่งดีๆจินตนาการถึงสิ่งดีๆแล้วก็ส่งพลังความรักไปหาเขามองเห็นเขานะคะเสร็จแล้วข้อที่3ก็คือทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเป็นจริงแล้ว นะคะประมาณว่า เวลาที่คุณหลับตามองเห็นภาพสามีของคุณเดินมาหาเนี่ยคุณก็อาจจะแบบว่ามองเห็นเขากลับมาคือคนที่ครูแหม่มสอนเขาเนี่ยว่าให้ทำแบบเนี้ยครูแหม่มสอนเขาว่าให้มองเห็นภาพผู้ชายคนนี้กลับมาแล้วก็กลับมาบอกรักเขากลับมากอดเขาอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าผ่านไปไม่กี่เดือนเองนะตอนนั้นประมาณเมษาพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคม3 เดือนผู้ชายคนนี้กลับมาทั้งๆที่แบบทะเลาะกันแบบโอ้โหจะเป็นจะตายเลยนะผู้ชายคนนี้กลับมาแล้ว ครูแหม่มก็เลยถามผู้หญิงคนนี้ว่า ได้ทำสิ่งที่ครูแหม่มบอกหรือเปล่าเขาบอกทำทุกคืนเลย มองเห็นภาพและจินตนาการแล้วส่งความรักไปให้ผู้ชายคนนี้ แล้วครูแหม่มก็ไปถามผู้ชายคนนี้ว่าเอ้ยเห็นทะเลาะกันแบบหนักเลยอ่ะตอนนั้นบอกว่าเกลียดไม่อยากเห็นหน้าเลยทำไมอยู่ดีๆถึงกลับมาหาผู้หญิงคนนี้ซึ่งคำพูดนี้มาจากปากผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาคิดถึง <laughs> พูดแล้วยังแบบขนลุกเลย คนที่แบบว่า ด่ากันทะเลาะกันแบบเลิกไปเลยแล้วก็แบบไม่มองหน้าแล้วอ่ะตอนนั้นบอกกับครูแหม่มว่าเขาเกลียดไม่อยากเจอแต่บอกว่าคิดถึงลืมไม่ได้เขาบอกเขาลืมไม่ได้เห็นไหมคะมัน ซึ่งผู้หญิงคนภรรยาเก่าอ่ะรักสามีมากแต่สามีเนี่ยทิ้งไปหาผู้หญิงคนใหม่แล้วครูแหม่มสอนภรรยาเก่าเนี่ยให้ทำแบบเนี้ยปรากฏว่าไอ้ความรู้สึก จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยมันส่งไปถึงผู้ชายคนนี้ได้แล้วผู้ชายคนนี้ ก็บอกกับครูแหม่มเลยครูแหม่มพ่อครูแหม่มคุยกับทั้งสองคนนะคะถามเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็บอกวิธีนี้ให้กับผู้หญิงคนนี้ใช้ แล้วผู้หญิงคนนี้ใช้ได้ผล3 เดือนผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาลืมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ปรากฏว่าเลิกกับผู้หญิงคนใหม่แล้วกลับมาหาเมียกลับมาหาคนเก่า เห็นไหมคะมันได้ผลเสมอถ้าคุณทำนะคะแล้ววิธีนี้คุณเหมือนไม่ได้เป็นคนสอนนะมาจากดร.โจเซฟเมอร์ฟี่ที่สอนพลังจิตใต้สำนึกนะคะ คุณส่งความรักความปรารถนาดีแล้วทำให้คุณแล้วคุณรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นจริงแล้วว่าเขาเนี่ยกลับมาแล้วกลับมาหอมคุณนะอันนี้หมายถึงคนที่เลิกไปแล้วนะแต่ถ้าคุณอยู่บ้านเดียวกันคุณก็อาจจะประมาณว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เจอหน้ากันสามีก็เดินเข้ามาถามคุณว่ากินข้าวหรือยังชงกาแฟมาให้ถ้าสามีบ้านไหนชอบทำอาหารคุณก็อาจจะจินตนาการมองเห็นว่าเขาทำอาหารรอคุณไว้อยู่แต่สามีของคุณแบบไม่ชอบทำอาหาร <laughs> ก็จินตนาการแบบนั้นไม่ได้นะคะมันมีเรื่องเล่าอีกอันหนึ่งของครูแหม่มอะเมื่อครูแหม่มกับสามีเนี่ยก็จะเป็นแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะก็ปีหนึ่งก็จะเจอกัน2 ครั้งมั่งครั้งหนึ่งมั่งแล้วแต่เพราะสามีเป็นชาวต่างชาติบางทีครูแหม่มก็บินไปหาเขาบางทีเขาก็บินมาอย่างเงี้ย แล้วมันมี อยู่ครั้งหนึ่งที่ครูแหม่มมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรทำไมเราอะรู้สึกเกลียดขี้หน้า <laughs> เรารู้สึกว่าเขาพูดอะไรออกมาเราก็ไม่ชอบสิ่งที่เขาพูดเรารู้สึกแบบ พูดอะไรก็ไม่เข้าหูคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมล่ะเวลาที่อยู่กับสามีอ่ะพูดอะไรก็ไม่เข้าหูทุกอย่างเลยมันรู้สึกหงุดหงิดไปหมดอ่ะแล้วเราก็มานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณแหม่มก็เลยมานั่งพิจารณาว่าโดยปกติสามีเราอ่ะเขาเป็นคนที่แบบตามใจคุณแหม่มมากไม่ว่าจะพูดอะไรเขาก็ออกับเราหมดแต่รู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะไม่ว่าเราจะพูดอะไรไปเขาจะพูดขัดขัดกลับมาเหมือนพูดกวนประสาทอ่ะเราพูดออกไปอย่างนี้เขาก็จะไปอย่างนั้นเหมือนกวนประสาทเราสัมผัสได้กับพลังงานนี้นะคะคุณแหม่มก็เลยมานั่ง พิจารณาตัวเองมานั่งวิเคราะห์ตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยอ๋อก็เรานี่แหละส่งพลังงานแบบนั้นออกไปเพราะว่าตอนนั้นคุณจำได้เลยว่าคุณแหม่มมาโทรกลับมาคุยกับลูกว่า เป็นอะไรไม่รู้พักเนี้ยพูดอะไรแบบอะไรเงี้ยคือเราก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ลูกฟังอีกเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ ไปโฟกัสไอ้ตรงจุดเล็กๆเนี่ยทั้งๆที่เขามีส่วนดีเยอะแต่เราไปโฟกัสจุดเล็กๆมันจึงทำให้จุดเล็กๆขยายใหญ่ขึ้นนะคะคุณแหม่มก็เลยเปลี่ยนใหม่ไม่ส่งพลังงานแบบนั้นหาเขาแล้วก็พูดกับเขาดีๆปรากฏว่าพอเราพูดกับเขาดีๆเขาก็พูดกับเราดีๆเห็นไหมคะ ถ้าคุณคิดว่าสามีเป็น toxic หรือว่าเป็นพิษสำหรับคุณ ตัวคุณเองก็กำลังเป็นพิษสำหรับเขาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณเปลี่ยนที่เขาไม่ได้ อันดับแรกกลับมาเปลี่ยนที่เราก่อน เราทำอะไรอยู่ตอนนี้นะคะเราไม่อยากเจอแบบนี้ซ้ำๆเดิมๆอ่ะเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน ถ้าคุณกับสามีเนี่ยเป็นพลังงานเดียวกัน คุณจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข เขาจะค่อยๆเปลี่ยนตามที่คุณเปลี่ยนในใจของคุณก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ลองเอาไปทำดูก่อนนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่า โลกภายนอกหรือว่าสามีของคุณเนี่ยจะเริ่มค่อยๆเปลี่ยน จะค่อยๆปรับตัวเข้าหาคุณของคุณแบบพอเปลี่ยนภายในปุ๊บสามีเปลี่ยนเลยจ้ะเพราะอะไรโดยปกติคุณแบบกับสามีไม่ค่อยมีปัญหากันอยู่แล้ว แต่วันนั้นไม่ช่วงนั้นไม่ใช่วันนั้น ช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรารู้สึกว่า เรามันไส้ <laughs> รู้สึกเขาพูดอะไรมาก็ไม่ถูกใจเราอ่ะ มันก็เกิดจากตัวเราเองเราอาจจะไปเสพอะไรมาหรือว่าอารมณ์เรามันแปรปรวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเกิดจากตัวเรา พอเรารู้สึกแบบไหนเราส่งไปถึงเขาแบบนั้น เขาก็ส่งแบบนั้นกลับมาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกลองดูว่าตอนเนี้ยคุณกับสามีมีปัญหาเรื่องอะไร แก้ตรงจุดนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยเจอขึ้นตื่นมาก็เหม็นขี้หน้ากันเลยอ่ะมันไม่ต้องมีอะไรอ่ะก็กลับไปเปลี่ยนตรงจุดนั้นแหละนะคะมองเปลี่ยนมองภาพใหม่ นะคะข้อ3ก็คือทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเป็นจริงแล้วในความคิดของคุณหรือในจินตนาการของคุณเนาะคิดแบบนี้ก่อนนอนนะคะ ข้อ4ก็คือพูดกับตัวเองเลยทุกๆวันนะคะว่า สามีเนี่ยรักคุณมาก พูดไปนะคะ หรือ อยากให้เป็นแบบไหนก็พูดแบบนั้นน่ะ พูดกับตัวเองตลอดเวลานะคะแบบเฮ้ยสามีรักฉันมาก หรือเอาเรียกชื่อเขาก็ได้นะรักฉันมากนะเรามีความสุขมากเลย เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พูดแบบนี้ท่องไปเหมือนกับท่องอ่ะ คือการท่องเนี่ยมันก็เหมือนกับการสวดอธิษฐานอ้อนวอนอะไรอย่างหนึ่งเนาะเวลาที่เราไปไหว้พระเราก็จะสวดอธิษฐานถูกไหมคะ แต่วิธีของดร.โจเซฟเมอร์ฟี่เขาจะเรียกวิธีการอธิษฐานว่าการสวดอ้อนวอนนะสวดเขาเรียกการสวดนี่แหละอธิษฐานสวดนี่แหละแบบเดียวกัน ทีนี้ดร.โจเซฟเมอร์ฟี่เนี่ยเขาก็จะสอนให้เราสวดก่อนนอนทุกวันเนอะถึงคนที่เรา อะไรก็แล้วแต่ดีกว่าไม่ใช่แต่คนนะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนา คุณไม่จำเป็นต้องสวดต่อหน้าหิ้งพระนะคุณแค่มีบทที่เป็นบทของคุณเองอ่ะที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณอ่านบทนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันใช่สำหรับคุณอ่ะคุณก็ท่องอันเนี้ยคุณแบบว่าก็จะมีแบบในโทรศัพท์หรือก่อนนอนก็จะอ่านพวกเนี้ยอ่านแต่จริงๆดร.โจเซฟเมอร์ฟี่บอกว่าให้สวดตอนเช้าแล้วก่อนนอนแบบครั้งละ5นาทีเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่คุณปรารถนาจะให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องเนี้ย5นาที ถ้าไม่มีเวลาตอนเช้าก็ก่อนนอนก็ได้ก่อนนอนสัก5นาทีแล้วก็หลับไปพร้อมกับไอ้คำที่คุณอธิษฐานเนี่ยแหละเนาะมันก็ จิตใต้สำนึกเนี่ยเราพูดให้จิตใต้สำนึกได้ยินแล้วตอนนอนก็พูดไปเรื่อยๆระหว่างที่คุณกำลังสลึมสลือจะหลับก็พูดอะไรนึกที่นึกขึ้นได้ที่เป็นเรื่องราวดีๆอาจจะถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณก็อธิษฐานหรือว่าพูดเวลาที่คุณกำลังจะหลับแล้วว่าสามีรักฉันมากเขาดีกับฉันมาก อะไรอย่างเงี้ยความรักของเรา ดีที่สุดเรามีแต่ความสุขอะไรก็ว่าไปก็พูดไปอธิษฐานแบบนี้ไปเลยนะคะ นั่นแหละพอคุณทำไปได้สักพักนะคะแบบเนี้ย ให้ไออารมณ์ต่างๆหรือ toxic ต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะคุณจะเริ่มสังเกตเห็น สิ่งต่างๆรอบตัวของคุณเนี่ย สามีคุณนั่นแหละเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนขอให้คุณคิดแบบนี้เลยพลังงานของคุณกับพลังงานกับสามีเนี่ย มันจูนกันไม่ติดแล้วมันกู่ไม่กลับแล้วอันนี้ก็อยู่ที่คุณจะตัดสินใจนะคะคุณแบบไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเลิกกันอะไรนะมันอยู่ที่ตัดสินใจคุณแบบสมัยก่อนอยากจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนคุณแบบก็มีปัญหากับสามีนะคะซึ่งเป็นพ่อของลูกของคุณทั้ง3คนอ่ะคือปัจจุบันก็คือเลิกกันมา10กว่าปีแล้วนะ10กว่าปีแล้วแล้วคุณแบบก็มาได้สามีใหม่เป็นสามีที่เป็นชาวต่างชาติก็อยู่ด้วยกันมา10กว่าปีคุณคิดว่าคุณแหม่มกับสามีเนี่ยปีนี้เข้าปีที่18แล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ มันอยู่มากันได้ยังไงซึ่งทะเลาะกันน้อยมากอ่ะ <laughs> ทะเลาะกันน้อยมากๆช่วงแรกๆมีปัญหาอยู่แต่ว่าพออยู่ได้ไปอยู่กันไปนานๆแล้ว มันเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้แล้ว ก็เรียกได้ว่าพลังงานของเขากับพลังงานเดียวกันกับของคุณแบบเนี่ยมันเป็นพลังงานเดียวกันนะคะคุยกันจูนกันติดอ่ะคุยอะไรกันก็เข้าใจกันอ่ะเราพูดอะไรไปเขาเข้าใจเขาพูดอะไรมาเราเข้าใจมันจูนกันติดแล้วนะคะมันจึงไม่ค่อยมีปัญหาแต่บางคนมันจูนกันไม่ติดต่อให้เราพูดยังไงมันก็ไม่ติดอย่างเงี้ยแสดงว่าเขากับคุณก็คือคนละพลังงานกันแล้วเนาะก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเมื่อกี้จะเล่าเรื่องของคุณแบบเมื่อก่อนนี้เนาะก็กับพ่อของลูกนะ ซึ่งเขาแบบทำให้เราแบบเสียใจมากนะคะคุณแบบอยู่กับน้ำตาเลยบอกตรงๆร้องไห้บ่อยมากไม่เคยมีความสุขนะคะแล้วมันถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันก็รู้สึกว่า ในเมื่ออยู่กันแล้วไม่มีความสุขก็อย่าอยู่ด้วยกันดีกว่าแต่ถามว่ารักไหมรักนะคะก็เราก็รักเขาแต่เขาก็รักเราแต่จริงแต่ว่า ความรักของเขามันไม่ได้มีให้เราคนเดียวไงเขาไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นอีกซึ่งเราก็แบบทนมาสักระยะหนึ่งแล้วจนแบบมันไม่ไหวนะคะมันไม่ไหวก็เลยคิดว่า ถ้ามีก็เหมือนไม่มีก็ไม่ต้องมีดีกว่าความคิดของคุณแหม่มเป็นแบบนี้เลยนะตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะต้องถนอมเอาไว้เพื่อที่ให้ลูกจะได้มีพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแหม่มคิดว่าถ้ามีพ่ออันนี้ขอพูดนะถ้ามีพ่อชั่วๆไม่ต้องมี <laughs> ความคิดของตัวเองตอนนั้นนะไม่ต้องมีดีกว่าคือฉันเลี้ยงลูกของฉันเองได้คุณแหม่มก็ตัดสินใจเลิกซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ยอมมาหย่านะ แต่พอเราแบบอยู่ไปสักพักกี่ปีไม่รู้ว่าเขาก็มาหย่าให้เพราะว่าเขาเองก็มีคนอื่นด้วยเห็นไหมคะอันนี้คือ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ต่อให้รักกันอะแต่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะเราก็รักเขาเขาก็รักเราแต่เขาไม่ได้รักเราคนเดียวไงแต่ตอนนั้นคุณแหม่มยังไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการใช้พลังจิตหรือว่าจิตใต้สำนึกในการแก้ปัญหานะไม่มีการแก้ปัญหาใดๆทั้งสิ้นตอนนั้นอยู่แต่กับความทุกข์อะความเศร้าแล้วก็หมอดู <laughs> ไปดูดวงแค่นั้นเองนะคะตอนนั้นคือ ไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูดวงนะแต่ว่าแม่พาไปดูแล้วแม่พาไปดูแล้วปรากฏว่าหมอดูทักว่าจะเจอคนที่แบบ เข้ามา2คนนะคะจะมีคนเข้ามา2คนขาวคนดำคนเลือกเอาเลยเขาบอกเงี้ยเลือกเอาคนที่เขารักลูกเราครูแหม่มก็เลือก จริงๆคนดำเข้ามาก่อน ตอนนั้นก็คบอยู่กับคนดำเขาก็ส่งเสียเลี้ยงดูเราด้วยแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีคนขาวเข้ามาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวต่างชาติแต่คนเนี้ยเขาแสดงให้เราเห็นว่าเขารักลูกเรารักครอบครัวเราไงแต่คนแรกอ่ะเขาไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเขารักครอบครัวเราครูแหม่มก็เลย เลิกกับคนนู้นแล้วก็แบบตัดสินใจว่า คนนี้แหละคือคนที่ใช่ที่เขารักครอบครัวเราแล้วมันก็จริงนะคะเนี่ยจนปัจจุบันผมอยู่กับเขามา18ปีแล้วนะคะ เขาก็ยังแสดงความรักความห่วงใยกับเราแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวเพราะว่าเวลาที่โทรคุยกัน แต่ละครั้งเนี่ย เขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเขาจะถามว่าแม่เราเป็นยังไงบ้างพ่อเราเป็นยังไงสบายดีไหมครอบครัวเราเป็นยังไงคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนั้นถามหมดแล้วเวลาที่เราเล่าเรื่องราวของคนในครอบครัวให้เขาฟังเนี่ยเขาจะมีอารมณ์ร่วมกับเราแบบเฮ้ยตอนนี้ลูกเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาบอกโอ้เขาดีใจมากเลยหรือว่าเฮ้ยตอนนี้ลูกเราไม่ดีเลยอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโอ้เสียใจด้วยคือเขาจะมีปฏิกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาที่เราเล่าให้เขาฟังเขาจะรับฟังอ่ะพูดง่ายๆ และทุกครั้งที่คุณแบบมีความไม่สบายใจใช่ไหมคะ เขาจะเป็นคนแรกที่คุณแบบนึกถึงคุณคิดว่าคนแบบเนี้ย เขาจะดีกับเรา ถ้าเราจะนึกถึงใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องนึกถึงคนที่ทำให้เราสบายใจถูกไหมคะเขาจะเป็นคนแรกแล้วเป็นคนที่คุณแบบสามารถเล่าอะไรทุกอย่างให้เขาฟังได้หมดนะคะทุกเรื่องเลย นะแล้วเขาก็จะแบบให้กำลังใจเราอะนะคะถ้าเกิดว่า วันนี้นะคะถ้าเกิดคุณได้เจอคนคนนั้นแล้วก็รักษาเขาไว้แล้วกันเนอะแต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เจอแบบนั้นโอ้ยมันเจอ toxic อะอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่แบบความเครียดอะเอา4วิธีที่คุณบอกเนี่ยไปใช้นะคะหนึ่งเลยก็คือ สร้างภาพสามีในจินตนาการของคุณสร้างภาพสามีในอุดมคติในความฝันของคุณเนอะ2ก็คือส่งความรักให้เขาเนอะ3ก็คือทำว่ามันเกิดขึ้นแล้ว4พูดกับตัวเองวันละหลายครั้งในสิ่งที่คุณต้องการจากสามีนะคะ4ข้อนี้แล้วคุณก็คอยสังเกตแล้วกันนะคะสิ่งนี้นะคะ ครูแบบไม่ได้อ่านมาอย่างเดียวคือครูแบบสอนให้คนทำมาแล้วแล้วได้ผลมาแล้วนะคะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังเนาะตัวเองยังไม่ได้ทำหรอกเพราะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วมันผ่านมันเลยจุดนั้นมาแล้วเนาะมันเลยจุดนั้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบไลฟ์นี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูแหม่มไว้นะคะเพจนี้ชื่อว่าผู้แสวงหาเส้นทางการตื่นรู้นะคะตื่นรู้ในทุกๆเรื่องนะคะหรือว่า Life Purpose Expert นะคะครูแหม่มมีความฝันว่าอยากจะ ช่วยเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยหาจุดประสงค์ชีวิตให้เจอทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเพราะครูแหม่มก็พยายามหา ข้อมูลพยายามอ่านแล้วก็ดูคลิปของต่างประเทศเยอะๆนะคะแล้วก็ จะเอาสิ่งเหล่านี้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ relationship หรืออะไรก็ได้ทุกๆเรื่องที่คุณกำลังประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ถามมานะคะ เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็มาดูย้อนหลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าคุณไปอ่านผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คนหนึ่งอะหลายคนนะที่มี toxic relationship จึงอยากทำคลิปจึงอยากออกมาบอกว่า คุณสามารถเปลี่ยนคู่ชีวิตของคุณได้ คุณไม่ใช่เหยื่อ คุณสามารถเปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์หรือว่าคนที่อยู่รอบตัวคุณได้ ลองเอาวิธีนี้ไปทำกันดูนะคะ แล้วก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมา บอกครูแหม่มนะคะ ทักมาก็ได้นะคะ บอกว่าเอ้ยไปทำแล้วมันได้ผลแบบนี้แบบนี้นะคะครูแหม่มแบบจะดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปทำแล้วมันได้ผลลัพธ์นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ